สวัสดีครับนักเรียนวันนี้นะครับครูจะมาสอนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นแบบเคลื่อนที่นะครับในสัปดาห์ที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นแบบอยู่กับที่ไปแล้วนะครับทั้งการยืดเหยียดกล้ามเนื้อการ ออกกำลังกายซ้ายขวา นะครับอันนั้นจะเป็นการเคลื่อนไหวร่างกายแบบ อยู่กับที่ทั้งนั้นแต่วันนี้ครูจะมาสอนเรื่องการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่นะครับการเคลื่อนไหวร่างกายแบบเคลื่อนที่ก็อย่างเช่นการเดินการวิ่งการกระโดด การสไลด์นะครับที่มีการเคลื่อนไหวจากอีกที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่งนะครับอ่าเดี๋ยววันนี้ครูจะมีวิดีโอให้นักเรียนได้ดูและฝึกทำตามกันไปนะครับอ่าพร้อมกันแล้วก็ไปดูกันได้เลย
การฝึกทักษะการเคลื่อนไหวพื้นฐาน ไม่ว่าจะเป็นการเดิน การวิ่ง การกระโดด จะทำให้เด็กๆมีความพร้อมทางด้านร่างกาย ซึ่งสามารถพัฒนาไปใช้ในการเคลื่อนไหวในชีวิตประจำวันได้อย่างเต็มประสิทธิภาพค่ะ
เด็กๆ จะต้องรู้จักพื้นฐานการเดินที่ถูกต้อง จะเป็นอย่างไรนั้นไปดูกันเลยค่ะ เย้
เริ่มจากยืนลำตัวตรง สายตามองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาออกไป วางส้นเท้าและฝ่าเท้าด้านข้างลงก่อน แล้วจึงวางปลายเท้าตาม โดยให้ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้าค่ะ ในขณะที่เดินจะต้องแกว่งแขนเล็กน้อยด้วยนะคะ โดยก้าวขาขวา แกว่งแขนซ้าย และก้าวขาซ้ายแกว่งแขนขวานะคะ
การฝึกเดินให้ใช้เทปกาวขนาด สอง นิ้ว ติดลงไปบนพื้น ยาวประมาณ ห้า เมตรเพื่อช่วยในการฝึกนั่นเองนะคะ เอาล่ะ เรามาเริ่มฝึกเดินไปข้างหน้ากันเลยดีกว่านะคะ
เดินไปข้างหน้า ต่อส้นเท้าบนเส้น วางเท้าซ้ายทับลงบนเส้น แล้วก้าวเท้าขวาไปต่อกับปลายเท้าซ้าย โดยปลายเท้าจะต้องชี้ตรงไปด้านหน้านะคะ เดินสลับเท้าไปแบบนี้เรื่อยๆ จนถึงจุดที่กำหนดค่ะ เดินไปข้างหน้า เท้าขนานกับเส้นตรง เดินคร่อมเส้น ปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้า และพยายามอย่าให้เหยียบเส้นนะคะ เดินไปข้างหน้า ไขว้ขาข้ามเส้น เดินโดยก้าวเท้าขวาข้ามเส้นไปฝั่งซ้าย จากนั้นก้าวเท้าซ้ายข้ามเส้นมาทางขวา โดยให้เท้าขนานกับเส้นแบบนี้ค่ะ
เดินไปข้างหน้าจนคล่องแล้ว ต่อไปเรามาฝึกเดินถอยหลังกันดีกว่าค่ะ
เดินถอยหลังต่อส้นเท้าบนเส้น เริ่มจากวางเท้าซ้ายบนเส้น แล้วก้าวเท้าขวาถอยหลังไปต่อกับส้นเท้าซ้าย เดินสลับเท้าถอยหลังแบบนี้ไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่กำหนดค่ะ เดินถอยหลัง เท้าขนานกับเส้นตรง เดินถอยหลังไปเรื่อยๆ พยายามให้เท้าขนานกับเส้นไว้ และอย่าเหยียบเส้นนะคะ ทำแบบนี้จนกว่าจะถึงจุดที่กำหนดค่ะ เดินถอยหลัง ไขว้ขาข้ามเส้น ไขว้ขาขวาข้ามเส้นมาทางด้านหลัง โดยวางเท้าให้ขนานเส้น สลับทำเช่นนี้กับเท้าซ้าย เดินถอยหลังไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่กำหนดค่ะ
ยังมีการฝึกเดินแบบสนุกสนุกอีกหลายวิธี ไปลองฝึกกันดูเลยนะคะ เย้
เดินสไลด์ด้านข้าง ใช้เทปกาวติดเป็นเส้นซิกแซก และใช้กรวยตั้งเป็นหลักเอาไว้แบบนี้นะคะ การฝึกเดินให้ก้าวเท้าซ้ายไปทางด้านข้าง แล้วลากเท้าขวามาชิด ทำไปเรื่อยๆ จนถึงหลัก จากนั้นสไลด์อ้อมหลัก แล้วเดินต่อไปจนถึงจุดสิ้นสุดค่ะ คราวนี้เดินสไลด์กลับกันบ้างนะคะ โดยเปลี่ยนมาใช้เท้าขวานำแล้วลากเท้าซ้ายตาม ทำแบบนี้จนถึงหลักอันสุดท้ายค่ะ เดินวนซ้าย ใช้เทปกาวติดเป็นวงกลม รัศมีประมาณ สองถึงสาม เมตร การฝึกให้เดินวนตามเส้นวงกลมไปทางด้านซ้าย แบบนี้ค่ะ เดินวนขวา เดินบนเส้นวงกลมเช่นเดียวกัน แต่ให้เดินวนไปทางด้านขวาค่ะ เดินวนเป็นเลขแปด ใช้เทปกาวติดเป็นวงกลมสองวง ต่อกันเป็นเลขแปด การฝึกให้เดินวนตามเส้นวงกลมทั้งสองวง ในลักษณะเลขแปด แบบนี้ค่ะ
ฝึกเดินกันคล่องแล้วใช่ไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาฝึกวิ่งกันต่อเลยดีกว่าค่ะ
ยืนตัวตรง โน้มลำตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย ยกแขนตั้งฉากและกำมือหลวมๆ ยกขาขวาขึ้น งอเข่าทำมุม เก้าสิบ องศา ส่วนขาซ้ายที่อยู่ด้านหลังให้เหยียดตรง จากนั้นจึงวางปลายเท้าลง แล้ววางส้นเท้าตามค่ะ ในขณะวิ่งจะต้องแกว่งแขนขึ้นลง โดยไม่ล้ำเส้นกลางลำตัว ให้แขนที่แกว่งไปด้านหลัง อยู่ห่างจากสะโพกประมาณหนึ่งคืบ ส่วนแขนอีกข้างต้องแกว่งไปด้านหน้า ห้ามเกินระดับคาง แบบนี้นะคะ เราสามารถประยุกต์ใช้กิจกรรมการฝึกเดินในการฝึกวิ่งได้ ยกตัวอย่างเช่น วิ่งตามเส้นวงกลม วนไปทางขวา และวิ่งตามเส้นวงกลม วนไปทางซ้ายค่ะ นอกจากนี้ยังสามารถวิ่งแบบผสมผสาน นั่นคือ วิ่งบนเส้นตรง วงกลม และเส้นซิกแซกค่ะ
อย่าเพิ่งเหนื่อยกันนะคะ เรายังมีทักษะการกระโดดที่ต้องฝึกกันอีกนะคะ การกระโดดมีทั้งการกระโดดขาคู่ กระโดดขาเดียว ไปข้างหน้าถอยหลัง และกระโดดข้ามสิ่งกีดขวาง สนุกสนุกทั้งนั้นเลยนะเนี่ย ถ้าพร้อมแล้วก็ลุยกันเลย เย้
เริ่มจากยืนลำตัวตรง ย่อเข่าลง โน้มตัวไปข้างหน้าเล็กน้อย แกว่งแขนไปด้านหลัง ใช้แรงจากทุกส่วน ช่วยสปริงตัวไปข้างหน้านะคะ เรามาดูตัวอย่างการฝึกการกระโดดกันเลยค่ะ กระโดดขาเดียวบนเส้นไปข้างหน้า ใช้เทปกาวติดเป็นเส้นตรง ระยะทางประมาณ ห้า เมตรค่ะ การฝึก ให้กระโดดขาซ้ายข้างเดียวบนเส้นตรงไปข้างหน้า แล้วเปลี่ยนมากระโดดด้วยขาขวาข้างเดียวค่ะ กระโดดขาเดียวข้ามเส้นไปข้างหน้า ให้กระโดดด้วยขาซ้ายข้างเดียว ข้ามเส้นตรงไปข้างหน้า แล้วจึงเปลี่ยนมากระโดดด้วยขาขวาข้างเดียวค่ะ กระโดดขาคู่บนเส้นไปข้างหน้า ให้กระโดดบนเส้นไปข้างหน้าด้วยขาทั้งสองข้าง จนถึงจุดที่กำหนดนะคะ กระโดดขาคู่ข้ามเส้นไปข้างหน้า ให้กระโดดขาคู่ข้ามเส้นไปฝั่งซ้าย แล้วกระโดดกลับมาฝั่งขวา โดยกระโดดเดินหน้าไปเรื่อยๆค่ะ กระโดดขาเดียวถอยหลังบนเส้น กระโดดถอยหลังด้วยขาซ้ายข้างเดียวไปบนเส้นตรง แล้วเปลี่ยนมากระโดดถอยหลังด้วยขาขวาข้างเดียวค่ะ กระโดดขาเดียวถอยหลังข้ามเส้น กระโดดถอยหลังด้วยขาซ้ายข้างเดียว ข้ามเส้นไปเรื่อยๆ แล้วจึงเปลี่ยนมากระโดดถอยหลังด้วยขาขวาข้างเดียวค่ะ กระโดดขาคู่ถอยหลังบนเส้น ให้กระโดดด้วยขาคู่ถอยหลังเหยียบเส้นไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่กำหนดค่ะ กระโดดขาคู่ถอยหลังข้ามเส้น ให้กระโดดด้วยขาคู่ ข้ามเส้นไปมา ถอยหลังไปเรื่อยๆ จนถึงจุดที่กำหนดนะคะ เด็กๆควรเริ่มฝึกกระโดดถอยหลังแบบไม่มีความสูงก่อนนะคะ เมื่อมีสมรรถภาพทางกายที่ดีขึ้นแล้ว จึงค่อยๆเพิ่มระดับความสูงขึ้นค่ะ เราไปดูตัวอย่างการฝึกกระโดดข้ามสิ่งกีดขวางที่มีความสูงกันค่ะ กระโดดขาข้างเดียว ข้ามรั้วไปข้างหน้า และถอยหลัง ใช้สิ่งกีดขวางที่มีความสูง ห้าถึงสิบ เซนติเมตร ทำเป็นรั้วค่ะ จากนั้นกระโดดข้ามรั้วไปข้างหน้า ด้วยขาข้างขวาข้างเดียวจนครบทุกอัน แล้วกระโดดถอยหลังกลับมาที่จุดเริ่มต้นค่ะ เมื่อฝึกกับขาข้างขวาแล้ว ให้ทำแบบเดียวกันโดยใช้ขาข้างซ้ายด้วยนะคะ
ทุกท่าที่ใช้ฝึกสามารถปรับเปลี่ยนให้ยากขึ้นได้ แต่ต้องคำนึงถึงความปลอดภัยด้วยนะคะ
อ่าก็จบไปแล้วนะครับกับ กิจกรรมที่ครูบอกกิจกรรมเกี่ยวกับการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นแบบเคลื่อนที่นะครับมีอะไรบ้างครับมีทั้งการวิ่งการเดินการสไลด์การกระโดดนะครับ มีทั้งกระโดดมีทั้งกระโดดขาคู่และกระโดดขาเดียวนะครับ มีทั้งไปข้างหน้าไปข้างหลังข้ามสิ่งกีดขวางด้วยใช่ไหมครับก็ขอให้นักเรียนนะครับ ได้ไปฝึก การวิ่งการเดินการกระโดดและการสไลด์เองที่บ้านด้วยนะครับขอให้ผู้ปกครองช่วยกัน ดูทักษะของนักเรียนในการฝึกปฏิบัติด้วยนะครับเพื่อให้ร่างกายของนักเรียนได้เจริญเติบโตและแข็งแรงตามวัยเลยนะครับ ก็วันนี้นะครับขอขอบคุณครับสำหรับการเข้ามาเรียนการเคลื่อนไหวร่างกายเบื้องต้นแบบเคลื่อนที่นะครับ ขอขอบคุณครับสำหรับวันนี้